สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรทรายมูลชวนรู้นำท่านมาพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านนาโป่งค่ะ หนูชื่อนางสาววราสุขเจริญคณาค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงละมุนปิ่นสุวรรณค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ
วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปเสื่อกกบ้านนาโป่งค่ะ อยู่ตำบลทรายมูลอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรค่ะกับประธานกลุ่มนะคะค่ะเชิญประธานแนะนำตัวกันค่ะ
ค่ะ ชื่อนางอภัยสินจานประธานกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปเสื่อกกบ้านนาโป่งค่ะ
ตอนนี้อยากให้พี่ลำไพนะคะพูดประวัติความเป็นมานิดนึงว่ากลุ่มของเรานี่ก่อตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่มีความเป็นมายังไงคะมีแรงบันดาลใจอะไรที่เราจัดตั้งกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ กลุ่มของเรานี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2556 ค่ะ ตอนแรกก็ชาวบ้านน่ะทอเสื่อกกธรรมดาค่ะ ทีนี้ลาออกจากงาน ก็เลยมีปกติเป็นคนมีความรู้ด้านการออกแบบ
อื
แล้วก็สนใจพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ม ค่ะชอบทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ชอบทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยหา รวบรวมชาวบ้านนะคะผู้ที่สนใจนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มาทำ
ก็มารวมกลุ่มจัดตั้งวิสาหกิจนะคะ
ค่ะอืมแล้วสินค้าของเราในกลุ่มนี้คือเรามีอะไรบ้างคะเริ่มแรกเลยจนถึงปัจจุบันนี้
ตอนแรกๆก็มีเป็นเสื่อพับธรรมดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาต่อยอดเป็นกล่องทิชชู่
อื
แล้วก็กระเป๋าจากเสื่อกกค่ะ
ม อืมค่ะ
แล้วพอมาหลังๆก็แปรรูปจากเส้นกกเลยไม่ต้องทอเป็นเสื่อกกนะคะก็คือเป็นประเภทนี้อะค่ะ
อืม เป็นการเพิ่มมูลค่าใช่ไหมคะของผลิตภัณฑ์ของเราแล้ววัตถุดิบนี่เราได้จากไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ วัตถุดิบนี่ได้จากสมาชิกของกลุ่มค่ะ
สมาชิกในกลุ่มของเราที่บ้านที่ชุมชนของเราเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมายถึงปลูกเองใช่ไหมคะ
ก็ถือว่า
ปลูกเองค่ะปลูกเองค่ะแล้วก็เอามาส่งกลุ่ม
สมาชิกในกลุ่ม
อื
ค่ะ
ค่ะ
มในแต่ละงานในแต่ละรูปแบบของงานของเราคือสมาชิกก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือบางสมาชิกก็จะมีการบางคนก็สานบางคนก็เย็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะบางคนก็ประกอบอืม
ค่ะ ค่ะบางคน ค่ะบางคนก็ปลูกค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีฝีมือหน่อยก็ปลูกค่ะปลูกหนูสอยเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ส่งกลุ่มค่ะ
อื ม ค่ะ
แบ่งงาน
นอกจากหน้าร้านตรงนี้แล้วเราได้ไปจำหน่ายช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางวิมานพญาแถนค่ะ
ค่ะอืม
อ๋อโอท็อป
แล้วก็มีลูกค้าประจำก็คือคุณซ้อเจียงนะคะ
ซอเจียงค่ะอ๋อมารับขวดอะไรนะ
ค่ะซ้อเจียงที่ ทำกระเป๋าใส่ขวดไวน์อะค่ะ
ขวดไวน์ อื ค่ะ
ค่ะอันนี้เราใช้สีธรรมชาติใช่ไหมคะย้อมสีธรรมชาติ
อันนี้ใช้สีธรรมชาติย้อมค่ะ
จากอะไรมั่งคะอย่างสี
ถ้าสีส้มๆหน่อยก็จะเป็นแก่นฝางค่ะถ้าสี
อ๋อค่ะ
ออกสีดำๆเนี่ยก็เป็น มะเกลือค่ะ
อ๋อมะเกลือลูกมะเกลือเหรอคะ
ค่ะ ค่ะลูกมะเกลือใบก็ได้ลูกก็ได้ค่ะ
ค่ะ เท่ากับว่าสีอันนี้เราใช้สีธรรมชาติทั้งหมด
ค่ะสีธรรมชาติเกือบ100%ค่ะ
ค่ะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนาะไม่ใช้เคมี
ค่ะ ค่ะไม่ใช้เคมีค่ะ
โอเค
แล้วทางจำหน่ายทางออนไลน์มีทางไหนไหมคะ
มีทางเพจค่ะเพจ
เพจ Facebook เนาะเพจอะไรคะบอก
ค่ะเพจ
ชื่อเพจ
ท่านผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะ
เสื่อกกนาโป่งยโสธรค่ะ 082-861-0873ค่ะ
สำหรับคลิปต่อไปนะคะเกษตรทรายมูลชวนรู้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปรับชมอะไรที่ไหนเดี๋ยวเรารอชมคลิปต่อไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ